โอมจงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดียวนี้เสกแล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลงเธอจงมีเพียงฉันแค่คนเดียว
ผมชนะพี่แน่ มา1 2 3ไม่แพ้หมดเลยอะ ยังไม่ชนะอีก เขาดูทันไหมเนี่ย ไม่ไหวไม่เล่นแล้วแพ้ตลอดเลย
เดี๋ยวกลับมาก่อน ปล่อยช่วยทำไม
นั่นน่ะดิ แต่ว่าผมแพ้พี่ตลอดเลยทำไมวะขออีกทีได้ป่ะ1 2 3เฮ้ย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 ผมแพ้ทุกอันเลยอะ
ผมชนะแล้วจบ
แล้วเราเป่ากันทำไมครับเนี่ย
ถ้าอยากรู้นะครับว่าเป่าไปแล้วได้อะไรเนี่ยเจอกันที่แฟนโทเปียนะครับ
สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง เธอทิ้งตัวฉันไปแต่อันที่จริงฉันไม่
มาน้องทายอยู่ถึงใจพูดได้น้องสิเอาไปเป็นคู่ซ้อมเบิ่งอยู่เด้ ไออย่าเพิ่งเทน้องก่อนฟ้ามาถ้าใจไอว่างหากน้องมาเจือจางคือไอแชทมาบ่แม่นนี่มี มาตัวกัน มักปานละมีคนเดียวบ่คือไผเป็นแบบนี้มีแค่น้องเลยได้มีแต่ความจริงใจให้อายคนเดียวเท่านั้นมักปานละคือตาต้องใจมักน้องแน่มาตั้งแลคือไผเว้าบ่มวนแต่ก็มีหัวใจมีความจริงใจ ให้อาย1,000,000%เว้าบ่มวนแต่ก็มีความจริงใจ ให้อาย1,000%
好，来，
闪亮亮，闪คนเดียว
啊，那个女孩，对，头上有那个发亮，
头上发亮亮那个
，Shiny girl，Shiny girl。 Hello，
啊，สวัสดีค่ะ
อยากขอบคุณอีกสักครั้งที่เธอยังไม่ทอดทิ้งกัน ที่เธอนั้นยืนข้างฉันในวันที่ไม่มีใคร ในวันที่ฉันล้มลง ในวันที่ฉันร้องไห้ วันที่ต้องเหงาเดียวดายเธออยู่ข้างกายเสมอ ขอบคุณฟ้าและสวรรค์ ที่ให้เราได้มารักกัน แต่งเติมชีวิตของฉันเติมฝันให้เต็มหัวใจ ขอบคุณที่เธอรักกัน ข ขอบคุณที่เธอมั่นใจ
是两组的意气之争。